ครับเดี๋ยวเรากลับแล้วนะครับ
กดแซ่ให้เพิ่นนะลูกเด้อ
อ่ะลุง
เพราะว่าป่าเอารถตู้มาที่แหละ
กลับแล้วนะครับ กลับแล้ว ลุงพลกลับแล้วนะครับ
กลับมาครับกลับมาครับ
รถเขาอยู่ของเก่าคนละ
เตรียมขับไหม เดี๋ยวเป็นพลขับให้ลุงนะครับ วันนี้
ครับเองเลยวะ
เอ็มครับเอ็มครับครับ
เดินทางปลอดภัยโอกาสหน้าเดี๋ยวไปเราไหม
รถผู้ใดเนี่ย เอาออกนะปามออก
อยู่รถไปคนอ่าสิอยู่ซอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เนี่ยครับ
มาอาคันไหน
มาไอ้ท่าน
ครับครับ
พิเศษ
ครับผมครับเอาไว้นะเดี๋ยวรอลุงนะครับ รอลุงก็ <laughs> กัปตันกัปตันสายซิ่ง โอเคครับ เจอกันที่บ้านครับ
พี่เสกจะกลับบ้าน เขาจะขึ้นรถกลับ
หาเรื่องกลับหาเรื่องกลับกับเรา
นะ